สวัสดีครับลูกค้า
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ทำอะไรครับผม
มายืดผมครับ
ยืดผมเนาะ
ครับผม
เป็นลูกค้าประจำนี่แหละครับเห็นหน้ากันบ่อยๆเนาะ
ครับ
แต่รอบนี้รู้สึกว่าจะนาน
ใช่ครับพี่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ครึ่งปีเลยทีเดียว
ครับครึ่งปีแล้ว
ไม่มีเวลา นะครับ
ใช่
แล้วช่วงที่แบบเราแบบผมธรรมชาติแล้วเราดูแลยังไงอะครับ ได้เซ็ตไหม
ถ้ายังไม่ได้ยืดก็ทุกวันเลยพี่
เราหนีบเหรอ
ใช่พี่ต้อง
หนีบไดอะไรพวกนี้เหรอครับ
ตื่นก่อน ใช่ครับต้อง
ถ้าเสียเวลาเนาะ
ใช่
เสียเวลานิดนึงโอเคถ้ายืดผมไปมันก็จะดูแลง่ายเนาะ
ใช่
แบบสระเสร็จแล้วก็รีบก็รีบไปได้เลย
ครับ
เดี๋ยวพี่จะใช้ตัวนี้นะครับเป็นยายืดโกเซนนะครับตัวนี้นะครับจะคลายโครงสร้างเส้นผมแล้วก็ล็อกโครงสร้างเส้นผมได้ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าพี่ยืดแล้วจะหล่อขนาดไหนเนาะ
ครับ
โอเคครับ โอเคครับวันนี้จะมาสอนยืดผมนะครับด้วยน้ำยายืดโกเซนนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้สระผมด้วยแชมพู1รอบสระผมให้สะอาดโดยที่ไม่ต้องใส่ครีมนวดนะครับหลังจากนั้นให้มาเป่าผมให้แห้งนะครับเป่าผมให้แห้งสนิทเลยนะหลังจากนั้นเราจะมาใส่น้ำยายืดคือน้ำยา A นะครับเห็นไหมครับจะเขียนข้างซองว่า A นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่1เป็นน้ำยาคลายโครงสร้างเส้นผมบีบตามสภาพเส้นผมนะครับแต่จริงๆเราก็บีบแบบไม่ต้องเยอะมากนะครับถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยบีบใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเราก็คนคนคนตีเนื้อครีมให้เข้ากันหลังจากนั้นเราก็เริ่มลงน้ำยานะครับเราต้องเริ่มลงตั้งแต่ท้ายทอยนะครับในจุดที่ยังมีผมที่เราสามารถที่จะแบ่งผมเป็นแนวตรงได้นะครับความหนาแต่ละช่อนะครับให้แบ่งไม่เกิน1ข้อนิ้วถ้าแบ่งหนาเกินไปอาจจะลงน้ำยาไม่ทั่วถึงและทำให้เกิดการระคายเคืองและทำให้โคนผมนะครับมันเรียบแบนจนเกินไปนะครับลงเว้นโคนไว้นะครับแบ่งลงด้านหลังอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นชั้นเป็นชั้นจนถึงกลางหัวนะครับแล้วค่อยไปแบ่งลงด้านหน้านะครับหรือว่าด้านข้างนะครับหลังจากที่เราแบ่งลงด้านหน้านะครับจนถึงกลางหัวเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็มาเริ่มแบ่งลงด้านข้างนะครับใช้กิ๊บปากเป็ดนะครับแบ่งเป็นชั้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลงน้ำยาไปเรื่อยๆนะครับจนถึงกลางหัวนะครับแล้วเราก็ค่อยไปแบ่งฝั่งนู้นขึ้นมาให้มันชนกันนะครับหลังจากแบ่งฝั่งนู้นชนแล้วนะครับเราก็มาแบ่งฝั่งนี้ใส่เหมือนกันเลยนะครับแบ่งแล้วก็ลงน้ำยานะครับเว้นโคนไว้1ข้อนิ้วนะครับเพื่อไม่ให้มันเรียบแบนจนเกินไปนะแล้วก็จะเหลือผมด้านบนนะครับเราก็จะมาเริ่มไล่ตั้งแต่กลางหัวนะครับแบ่งเป็นช่อเหมือนเดิมเลยแบบนี้เลยนะครับก็ลงไปเรื่อยๆนะครับจนหมดหัวหลังจากนั้นพอเราลงจนครบหมดแล้วทั่วทั้งหัวนะครับให้เราทิ้งระยะเวลาเอาไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะครับแต่ถ้าสภาพเส้นผมแบบว่าผมเส้นเล็กแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ15 นาทีนะครับแต่ถ้าผมเส้นใหญ่ผมหยิกนะครับให้ทิ้งไว้ระยะเวลาประมาณ 25-30 นาทีนะครับถ้าทำที่ร้านนะครับเราจะมีเครื่องอินฟราเรดถ้าใช้เครื่องอินฟราเรดนะครับจะทิ้งเอาไว้แค่10 นาทีแล้วทำการล้างผมออกได้เลยครับแต่ถ้าทำเองไม่มีเครื่องอินฟราเรดนะครับก็ทิ้งระยะเวลาไว้ 20-30 นาทีนะครับหลังจากนั้นทำการล้างผมออกด้วยน้ำสะอาดไม่ต้องใส่แชมพูหรือครีมนวดแต่อย่างใดล้างให้สะอาดเลยนะครับแล้วเราก็ไปทำการเป่าผมนะครับส่วนวิธีการเป่าผมถ้าเรามีไดร์เราก็ใช้ไดร์เป่าให้แห้งสนิทเลยนะครับถ้าไม่มีไดร์นะครับให้ใช้พัดลมนะครับหลังจากที่เป่าผมแห้งเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มแบ่งรีดผมนะครับเราจะเริ่มแบ่งตั้งแต่ท้ายทอยเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราลงน้ำยานะครับแบ่งให้เป็นชั้นนะครับความหนาไม่เกินครึ่งนิ้วตามนิ้วที่ผม ชูขึ้นมาให้ดูเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราหนาเกินไปนะครับเวลาเราหนีบเนี่ยความร้อนมันจะเข้าไม่ถึง แต่ถ้าเราแบ่งแบบพอดีนะครับความร้อนมันก็จะเข้าถึงสำหรับผมเส้นใหญ่แล้วก็หยิกมากนะครับใช้ความร้อนนะครับตั้งแต่ 200 องศาถึง 230 องศา แต่ถ้าเป็นผมเส้นเล็กผมอ่อนแอให้ใช้ 180 แล้วก็ 190 องศาเท่านั้นนะครับส่วนวิธีการรีดให้เราใช้หวีหางช้อน แล้วก็ใช้เครื่องรีดผมนะครับผมหนีบแล้วก็โค้งปลายเป็นรูปตัว C ทุกช่อเลยย้ำ 3-5 ครั้งต่อช่อหนึ่งทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับรีดจนถึงกลางหัว แล้วเราก็สลับไปรีดด้านข้างเหมือนตอนที่เราลงน้ำยานั่นแหละครับพอเราแบ่งรีดเรื่อยๆ จนถึงกลางหัวนะครับให้เราหยุดไปที่กลางหัวก่อน แล้วเราก็ค่อยไปแบ่งรีดผมด้านข้างนะครับพอเรารีดข้างหลังเสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มแบ่งรีดด้านข้าง แบ่งทีละช่อเหมือนเดิมเลยนะครับผมช่อหนึ่งก็ไม่เกินครึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ยกโคนขึ้นนะครับแล้วก็หนีบโค้งปลายช่อหนึ่งก็หนีบย้ำประมาณ 3-5 ครั้งนี้เลยนะครับเห็นไหมครับผมโค้งปลายนะครับหลังจากที่เรารีดด้านข้างนะครับประมาณทัก 2-3 ช่อแล้ว เราก็มาแบ่งรีดด้านหน้า ในเคสนี้ของลูกค้าเนี่ยเขาต้องการผมลงมาข้างหน้าทั้งหมดเลยเหมือนคล้ายๆเป็นทรง two block อะไรเงี้ยนะครับเอาไว้ปัดซ้ายปัดขวาได้นะครับคือจะไม่เน้นแสกแต่ถ้าเคสไหนที่เน้นแสกให้ลูกค้าแบ่งและรีดไปตามรอยแสกได้เลยนะครับส่วนในเคสนี้ดึงลงมาข้างหน้านะครับผมก็จะรีดทีละชั้นดึงลงมาข้างหน้านะครับให้ไปชนที่กลางหัวที่เรารีดเอาไว้ข้างหลังนะครับนี่ครับผมพอเรารีดมาแล้วนะครับจนช่อสุดท้ายนะครับมันก็จะมาชนที่กลางหัวที่เรารีดเอาไว้ พอรีดข้างบนเสร็จเราก็มารีดด้านข้างอีกฝั่งนึงเพื่อให้มันเชื่อมต่อกันไปนะครับก็แบ่งรีดแบบนี้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับทุกช่อนะครับก็แบ่งไม่เกินครึ่งนิ้ว แล้วก็ย้ำ 3-5 ครั้งโค้งปลายยกโคนทุกครั้งแบบนี้นะครับแบ่งทีละชั้นทีละชั้นไปสุดท้ายแล้วมันจะเชื่อมต่อเข้าหากันหมด พอเรารีดเสร็จมันก็จะเป็นแบบพองๆมี volume แบบนี้นะครับแต่มันจะไม่พองขนาดนี้หลังจากที่เรายืดเสร็จมันก็จะฟีบลง 50% นะครับหลังจากนั้นเราก็มาใส่น้ำยาล็อกโครงสร้างเส้นผมที่เขียนว่าตัว B A นี่จะเป็นคลายโครงสร้างตัวที่2เนี่ยจะเป็นล็อกโครงสร้างเส้นผมบีบเหมือนเดิมพอประมาณไม่ต้องเยอะนะครับถ้าไม่พอนะครับเราค่อยมาบีบใหม่แล้วเราก็คนคนคนนะ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะลงได้เลยนะครับผมทาให้ทั่วหัวนะครับจะทาแบบไหนก็ได้นะครับผมส่วนพี่ช่างก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ท้ายทอยแบบนี้นะครับใช้มือยกแล้วก็ทาลงไปที่โคนจรดปลายได้เลย แล้วเราก็ค่อยหวีนะครับแบบนี้นะครับพอเราทาให้ทั่วเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็หวีนะครับหวีให้หวีย้อนไปย้อนมาให้มันทั่วทุกเส้นผมเลย หลังจากที่เราหวีแล้วนะครับ หวีให้มันตรงเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทิ้งระยะเวลาเอาไว้ 10-15 นาทีแค่นั้นพอแล้วเราก็ล้างออกนะครับบางคนอยากทิ้งระยะเวลาไว้นานๆนะครับครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งนะครับจริงๆแล้วนะครับผมว่าการทิ้งน้ำยาตัวนี้นะครับทิ้งไว้แค่ 15 นาทีเนี่ยสูงสุดแค่นั้นก็โอเคแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับครบแล้ว 10-15 นาทีแล้วทำการล้างผม ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับเราต้องล้างผมให้สะอาดห้ามใส่แชมพูเด็ดขาดเลยนะครับหลายๆคนแบบเอ้ยพอลงน้ำยาตัวที่ 2 เสร็จปั๊บแล้วเราก็สระแชมพูไม่ใช่นะครับผิดนะครับต้องห้ามสระแชมพูนะครับให้เราใส่ทรีทเมนต์เติมโปรตีนเข้าสู่เส้นผม ในเคสนี้นะครับช่างนิกนะครับมาแนะนำทรีทเมนต์บำรุงเส้นผม ซึ่งเป็น ของช่างนิกเองนะครับเป็นแบรนด์ของช่างนิกเอง ตัวนี้จะช่วยปิดเกล็ดผม แล้วก็จะช่วยชำระล้างสารเคมีที่ตกค้างบนหนังศีรษะของลูกค้า ไม่ว่าลูกค้านะครับจะทำเคมีนานขนาดไหน ผมแห้งเสียขนาดไหนนะครับต้องใส่ตัวนี้นะครับเป็นสูตรเคล็ดลับของที่ร้านเลยนี่นะครับเราก็บีบประมาณเหรียญ10นะครับสำหรับผมผู้ชายนะครับถูๆแล้วก็นวดนะครับนวดไปที่หนังศีรษะด้วยนะครับแล้วก็นวดไปที่เส้นผมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยคนเราเนี่ยโดนเคมีมานะครับเกล็ดผมมันจะเปิดนะครับน้ำยายืดนะครับมันจะทำให้เกล็ดผมเปิด เราต้องเติมเต็ม โปรตีนเข้าสู่เส้นผมนะครับถ้าเราไม่เติมเต็มโปรตีนเข้าสู่เส้นผม ผมเราก็จะแห้งเสียนะครับหลังจากที่เรานวดนวดแล้วนะครับผมถ้ามีเวลาให้ทิ้งไว้ 10-20 นาทีนะครับหมักไว้ก่อนนะแต่ถ้าเราไม่มีเวลานะครับให้เรานวดนวดนวดหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมแล้วก็ล้างออกได้เลยนะครับก็จะเป็นการล้างสารเคมีที่ตกค้างบนหนังศีรษะด้วย แล้วก็เติมโปรตีนเข้าสู่เส้นผมนะครับตัวนี้คือสุดยอดนะครับผมเป็น signature ของร้านเลยนะครับหลังจากที่เราล้างผมเสร็จแล้วแล้วก็เป่าผมให้แห้งสนิทเลยถ้าทำที่ร้านนะครับเป่าผมเสร็จปั๊บนะครับช่างเขาจะตัดเก็บทรงให้นะครับในส่วนที่มันยาวออกมานะครับในส่วนที่เกินนั่นเองนะครับแต่ถ้าทำเองถ้ามีส่วนไหนมันเกินหรือว่าแบบมันยาวไปแล้วก็ไปให้ที่ร้านตัดผมนะครับผมเขาตัดเก็บทรงให้ได้อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับถ้ามีส่วนไหนที่ยังไม่ตรงนะครับเราสามารถที่จะยืดซ้ำเฉพาะส่วนได้นะครับไม่ต้องทำใหม่หมดทั้งหัวนะครับโอเคครับนี่ก็คือผลงานของเราเลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสอนนะครับสำหรับช่างนิกตั้งใจทำนะครับให้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับให้คนที่แบบอยากสั่งซื้อน้ำยายืดผมเนี่ยไปทำเองที่บ้านนะครับแล้วมันจะทำยังไงอะไรเงี้ยนะครับอยากได้คลิปสอนคลิปนี้เป็นคลิปสอนแบบละเอียดเลยนะครับแล้วก็ใครต้องการที่จะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อน้ำยายืดโกเซนได้เลยนะครับหรือใครต้องการที่จะสั่งซื้อทรีทเมนต์ออร์แกนิกบำรุงเส้นผมของช่างนิกก็สามารถที่จะสั่งซื้อในร้านค้าของช่างนิกได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ไปให้พี่ๆน้องๆนะครับผมที่ต้องการมีความรู้เกี่ยวกับการยืดผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับผม